Daisuki Talk พี่สาวน้องสาวเหงาเหงาเลยโทรคุยกัน
大好き。
สวัสดีค่ะไดสกิ
สวัสดีค่ะ plus
พี่สาว
น้องสาวครับ
แหมวันนี้น้องสาวสวัสดีจากที่ไหน
สวัสดีจากซัปโปโรนะคะ ตอนนี้อยู่ซัปโปโรแล้วจ้า
ไปญี่ปุ่นก่อนพี่สาวอีกแล้วนะ
ใช่ถูกต้องเลยเราไม่เคยไปพร้อมกันเลยสักครั้งนะคะ ก็ครั้งนี้เนี่ยน้องเดินทางได้ทรหดอดทนมากเลยนะ
ยังไงบ้าง
จากเชียงใหม่นั่งนครชัยแอร์มาที่กรุงเทพ แล้วก็จากกรุงเทพนั่งไปมาเก๊าแล้วก็นอนมาเก๊าคืนหนึ่ง แล้วก็เนี่ยเช้านี้ก็เพิ่งจากมาเก๊ามาที่นาริตะ แล้วจากนาริตะมาที่ซัปโปโรนี่
โอ้โห
ฟังแล้วเหนื่อยไหม
กี่ต่อเครื่องบินสามต่อ รถทัวร์หนึ่งต่อ
แล้วจริงๆมันยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่เราต้องการนะ เราต้องการที่จะไปถึงคูชิโร่ เออแต่ว่าอันนี้แวะมาเยี่ยมญาติทักทายเพื่อนทักทายลูกศิษย์ต่างๆนะ <laughs> ก็เลยต้องแวะมาซัปโปโรก่อน
ญาติเยอะญาติเยอะ
ใช่ มันคือทริปที่แบบว่ามาเยี่ยมทุกคนนะ
แล้วเราไปคูชิโร่ยังไงอ่ะ
ไปคูชิโร่ก็คือนั่งจากซัปโปโรนะนั่งบัส
โอ
จากซัปโปโรไปคูชิโร่น่าจะสักประมาณครึ่งวันอะตั้งแต่7
้
โมงเช้าอะแล้วไปถึงคูชิโร่ประมาณ บ่ายโมงเออ
โอ้โห
ประมาณนั้นแล้วจากคูชิโร่อะ ยังไม่ถึงด้วยนะ ก็คือต้องให้เพื่อนอะขับรถมารับที่สถานีแล้วเราก็ค่อยนั่งเข้าไปที่ทะเลสาบอีกประมาณชั่วโมง
ทรหดมาก
สุดๆอะสู้ตายมากเลยนะเหมือนแบบชีวิตนี้จะไม่ได้เที่ยวอีกแล้วเออทำอะไรเต็มที่สุดๆเลย
แล้วตอนที่ไปมาเก๊าเป็นไงบ้างเป็นครั้งแรกไหม
ไม่มาเก๊าฉันเคยไปเมื่อตอนอายุ15
เอาเหรอทำไมฉันไม่เคยได้ไปเลย
เอาเหรออ๋อตอนนั้นฉันไปกับพี่ชายแล้วก็คุณอานะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือไปฮ่องกงเป็นหลักแล้วก็เลยเหมือนไปเที่ยวมาเก๊าแค่แบบแวบมากๆอ่ะมันเลยไม่ค่อยอยู่ในความทรงจำเท่าไหร่ครั้งนี้ก็ไปอยู่มาคืนนึงเนาะคือแบบว่าไปถึงประมาณบ่ายสองมันก็จะมีเวลาเที่ยวอยู่แค่นิดๆหน่อยๆแหละ ไปถึงนี่เลย ไปคาสิโน
คาสิโนเลยเหรอ ถ้าหลงเงินก่อนที่จะไปญี่ปุ่นเหรอเนี่ยได้เงินเพิ่มหรือได้เงินน้อยลงเนี่ย
ใช่ เออสุดท้ายไม่ได้เข้าเพราะว่า
อ้าว
ไปขึ้นไปกิน food court ข้างบนแล้วก็ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นที่แบบเขาจะทำเป็นแบบสวยๆใช่ไหมเหมือนอิตาลีอย่างเงี้ย เออแล้วก็เห็นมันมีคาสิโน เยอะแยะเลยแล้วก็ไม่ได้เล่นหนวกหู
นึกว่าจะหาเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นต่อซะอีกเราไปมาเก๊าคืนหนึ่งเนี่ยมีอะไรเรื่องพีคๆไหม
โอ้ยแน่นอนฉันไปกับพี่เอกเนี่ยมันก็ต้องเกิดเรื่องระทมอะไรมากมายนะ
พี่เอกคือแบบเทพเจ้าแห่งความระทม
ใช่พี่เอกซัมเมอร์สโนเนี่ยใครๆก็รู้กิตติศัพท์ใช่ไหมว่าไปเที่ยวกับเขาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะต้องเกิดเรื่องพีคมากมาย
อ่ะเล่าเล่า
นี่ ก็คือหลังจาก หลังจากที่ออกจากคาสิโน <laughs> ไม่ใช่หลังจากที่ออกจากห้างที่มันมีคาสิโนใช่ไหมเราก็ไม่ได้ไปไหนต่อละก็คิดว่าเออไปเดินตลาดดีกว่าที่แบบมันจะเป็น street food อะ ที่เขาแบบชอบไปรีวิวเยอะๆกันอะก็แบบ
อืม
รู้ชื่อตลาดแล้วก็เปิดดูใน map อุ๊ยนั่งรถไปแค่8 นาทีเองเรียกแท็กซี่ดีกว่า
อืม
ก็เลยไปขึ้นแท็กซี่ตรงหน้าห้างนั่นแหละ
อืม
แล้วพอรับขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเออเราจะไปอีกตลาดไทปาเนี่ย เสร็จแท็กซี่ก็คือพูดภาษาจีนแล้วไม่รู้กลับมา
อืม
เออ แบบเหมือนชี้ชี้ไปทางนู้นแล้วเราก็งงแบบคือพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษเลยนะแล้วเสร็จจู่ๆเขาก็แบบหงุดหงิดอะไรไม่รู้แล้วก็แบบว่าเออขับรถออกไปอย่างรวดเร็วคือเหยียบประมาณ120อะ
คือเรายังนั่งอยู่ในรถป่ะ
นั่งอยู่ก็คือแบบว่าเขาก็พาเราไป
คือเราขึ้นไปแล้ว
ใช่เขาเหมือนแบบไม่ปฏิเสธผู้โดยสารแต่ว่าก็คืออารมณ์แบบหงุดหงิดบ่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วเสร็จเหมือนเขาก็แบบขับรถออกไปใช่ป่ะแล้วก็กลับรถแบบอย่างด้วยความรวดเร็วอะคือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราต้องนั่งจิกเท้าในแท็กซี่อะ
อืม อืม
เพราะมันเร็วมากจริงๆอะเอออันตรายมากคือกลับรถอะไม่เบรกด้วยนะ
โหอันตรายนะเนี่ย
เหมือนดิฟรถเลยกลางถนนอย่างเงี้ย
โอ้โห มันก็จะแบบเวียงเวียง
ใช่ แล้วก็พอกลับรถปุ๊บก็คือกลับไปถึงเหมือนแบบที่เดิมแต่คือแบบเหมือนแค่ข้ามฝั่งของห้างอะแล้วเสร็จก็บอกว่าลงตรงนี้แล้วเดินไปตรงนั้นเองประมาณนั้นอะเท่าที่แบบจับใจความได้นะ
ฮะ อ้าว
คือมันเหมือนคุณอะสามารถเดินไปได้ใช้เวลาเดิน13นาทีอย่างเงี้ยแต่คือเขาไม่ยอมพูดไม่ยอมสื่อสารกับเราอะตั้งแต่แรกอะใช่ปะว่าแบบว่าเออ
อืม
แบบพูดคำง่ายๆก็ได้แบบ walk แบบเฮียอยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรคือแบบก็ชี้ไปก็ได้นี่นะปฏิเสธเราตั้งแต่แรกก็ได้เราก็แบบอ่ะจ่ายเงินไปก็120 บาทอะ
โห
แค่นั้นอะแค่กลับรถตรงนั้นเลยอะ120 บาทอะอืมเออสื่อสารกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ขึ้นไปเหมือนนั่งรถไฟเหาะ ใช่สุดท้ายก็คือเดินเดินเท้าต่อไปเองมันมีเหมือนเป็นเขาทำเป็นทางเดินให้แบบส่องนกแล้วก็บน ลุ่มน้ำอะไรก็ไม่รู้อะที่มันอยู่กลางเมืองเลยอะเหมือนเขาทำขึ้นมาใหม่อะแล้วแบบมันไม่มีอยู่ในแมปหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่ามันสามารถเดินไปได้ไงก็เลยแบบเลิกลักรู้สึกแบบว่าโอ้โหมาเกาแค่คืนเดียวก็ยังแบบมีเรื่องพีคเหรอเนี่ยงงมาก
อืม
เออคนอื่นเขาไม่เห็นจะพีคกันเลย
ก็เป็นบทเรียน
ใช่ แต่ว่าพวกของกินอะไรก็เอออร่อยดีได้ไปลองกินร้านอาหารโปรตุเกสที่แบบได้มิชลินหลายปีซ้อน
อะไรไปมาเก๊ากินอาหารโปรตุเกส
ใช่ก็มาเก๊าเป็นเมืองขึ้นโปรตุเกสใช่ปะล่ะแบบว่าภาษาที่สองของรองจากภาษาจีนเออมันเป็นภาษาโปรตุเกสนะ
อ้าวเหรอ
อีกบรรทัดหนึ่งค่อยเป็นภาษาอังกฤษอะเราอ่านเราก็จะงงๆแบบอะไรก็ไม่รู้
อืม
<laughs> แบบโอ้มีภาษาเหมือนภาษาอังกฤษที่เราอ่านไม่ออกไม่รู้แปลว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อ๋อมันคือภาษาโปรตุเกสนั่นเอง
อืม
ก็แปลกใหม่ดีเดี๋ยวขากลับอะก็คือจากนาริตะก็ต้องไปต่อเครื่องที่มาเก๊าอีกรอบหนึ่งแล้วก็อันนั้นอาจจะมีเวลาอยู่ทั้งวันเลย
คาสิโนอีกรอบไหม
อืมเออเดี๋ยวไปลองเล่นไม่เอากะไปไหว้เจ้าบ้างละ เออไอวันแรกคือแบบว่าไปเดินห้างนิดหน่อยแล้วก็ไปกินตรงตลาด ก็เลยแบบมันยังไม่ค่อยรู้ทางอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวจะศึกษามากขึ้นนะระหว่างที่อยู่ญี่ปุ่น
เออต้องศึกษาให้มากกว่านี้
เออเดี๋ยวโดนแท็กซี่ด่าเศร้าเลยสลด
เราญี่ปุ่นนี่หนาวไหมตอนเนี้ย
ญี่ปุ่นเนาะหูยตอนนี้ถ้าเกิดซัปโปโรคือหนาวมากอะประมาณ-3องศาประมาณเนี้ย
ครบสามเลยเหรอ
เออ-3แต่ว่าเดี๋ยวไอ้ที่จะไปคูชิโร่อะคือลบสิบห้า
โห ตาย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 
ลบ20 ประมาณนี้อืมมันจะแบบยิ่งกว่านี้อีกอันนี้ก็คือเหมือนพยายามปรับตัวอยู่นะ
เราตอนไปโตเกียวอะ
โตเกียวฉันอยู่นิดๆหน่อยๆอะอยู่แค่นาริตะเดินออกมาข้างนอกบ้าง
หนาวปะ
ก็คือเธอสามารถเตรียมเสื้ออะอย่างวันเนี้ยตอนเนี้ยฉันใส่เป็นเสื้อ ฮีทเทคแล้วก็ใส่เสื้อไหมพรมทับอะอันเนี้ยคือยังรู้สึกหนาวถ้าเกิดลมพัดอะที่โตเกียวจะรู้สึกหนาวอยู่นะเออใส่ฮีทเทคที่มัน-3องศาแล้ว
อย่างนี้มันก็ใส่โค้ทบางไม่ได้สิมันก็ต้องเป็นโค้ทปกติที่ไม่ได้หนามากแบบกลาง
เออเธอมีอะไรเธอก็เอามาเถอะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปดิสนีย์อะทั้งวันอะมันก็คือต้องอยู่แบบตากลมอะ ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นใช่ปะล่ะมันก็เออเอาไปก่อนถ้าร้อนก็ค่อยถอด
ๆอืม โตเกียวเนี่ยเราไม่ได้จะไปฟูจิคิวกันใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ไปนะเออครั้งนี้เราไปแค่ดิสนีย์
เออพอดีไปเจอข่าวเกี่ยวกับฟูจิคิวนั่นแหละเขามีปิดให้บริการเครื่องเล่นเครื่องเล่นหนึ่ง
อืม
ชื่อว่าโดดงปะรู้จักปะ
อะไร อ๋อเคยเล่นที่แบบว่ามันจะมีเพลงด้วย
มันเป็นเครื่องเล่นชื่อดังเฮ้ยเคยด้วยเหรอ
เคยแบบว่าตอนต่อแถวอะมันก็จะมีเสียงดงดงปะ ดงดงปะอย่างงี้นะเออให้เราฮึกเหิม
เออมันเป็นเครื่องเล่นแบบรถไฟเหาะตีลังกาที่แบบมีความเร็วแรงมากๆเออแต่ว่าเขาถูกสั่งปิด
อืม
เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุ ตั้งสี่ครั้งอะ
เอ้า
เออทำให้แบบคนได้รับบาดเจ็บ
วายอุบัติเหตุยังไง
คือก็จะมีคนที่เขาแบบโดน ตรงกระดูกต้นคออะหัก
โน
เออแบบน่ากลัวอยู่แล้วก็คือต้องดามคอไว้อะไรเงี้ยคือก็เห็นรูปแบบที่เขาดามคอก็รู้สึกว่าโหหนักอยู่นะเนี่ย
อื
โอ้โห
ม อืมแต่ก็จริงนะตอนที่ฉันเล่นนะฉันก็รู้สึกว่า คือมันต้องออกตัวด้วยความเร็วมากๆเลยไง
อืม
มันเหมือนมันวาร์ปไปเลยนะแบบเราต่อแถวมา2 ชั่วโมงอะแต่คือเล่นจบภายในประมาณแบบ2 นาทีได้อะ
อืม
<laughs> มันเร็วมากจริงๆอะเออก็เคยรู้สึกเหมือนกันว่าเอ้ยลมมันแบบกระแทกหน้าแล้วแบบหัวเราจะแบบหงายขึ้นอะ
เออก็คือเหมือนเหมือนจริงๆอะตอนที่เขาประกาศตอนที่กำลังขึ้นเครื่องเล่นเนี่ยเขาก็จะมีข้อกำหนดว่าห้ามเงยหน้า
เออ อืม
เออแล้วเหมือนคนนี้เขาก็แบบไปเงยหน้ามันก็เลยแบบเหมือนลมกระแทกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แรงมากจนแบบกระดูกต้นคอหัก
โอ้ยอันตรายมากเลย
โอ้แรงมาก ตอนนั้นอะที่ฉันไปอะไม่ได้เล่นเพราะว่าฝนมันตกแล้วเขาก็เลยปิดเครื่องเล่นนั้น
เออ
เออก็เลยแบบไม่ได้เล่นแต่เห็นแล้วแหละว่าแบบก็ดูน่ากลัวอยู่มันเป็นรถไฟเหาะตีลังกา
ใช่มันตีลังกาแล้วมันก็จะมีจุดหนึ่งที่แบบว่าเหมือนแบบหักหัวทิ่มลงด้วยอะ
เออ
แล้วก็ลงแบบพึบเลยอะก็รู้สึกน่ากลัวเหมือนกันแล้ววันนี้เขาจะสร้างอะไรมาใหม่ไหมแทนที่ตรงนั้น
ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูข่าวต่อไปแต่จริงๆนะสวนสนุกญี่ปุ่นน่ะที่ไปมามีไปไหนมาบ้าง
เออ ก็ไปดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์ซี USJ แล้วก็
ฟูจิคิว
ไออันเนี้ยฟูจิคิว
เออ
แล้วก็โยมิอุริแลนด์เออน่าจะไปแค่นี้เองมั้ง
เออเหมือนกันเลยไปประมาณเนี้ย แต่ว่ารู้สึกว่าที่ชอบนะก็ Universal นั่นแหละ มันจะดูเป็นแบบวัยรุ่นหน่อยป่ะเครื่องเล่นต่างๆอะ
อืม
ถ้าดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์ซีมันก็จะแบบเป็นเด็กเด็กหน่อย
ใช่
แล้วก็ฟูจิคิวก็คือเน้นแบบวัยรุ่นแบบที่ชอบความท้าทายความรุนแรงสุดๆเออโหดโหดเครื่องเล่นโหดมากแล้วก็โยมิอุริตอนนั้นไปเพราะว่ามี
โหดโหด เออ
lighting แบบว่าไฟสวยๆเออก็สวยดีก็ชิลๆวันนั้นอะ
เอาจริงนะแต่ก่อนอะตอนที่แบบว่ายังอายุ20ต้นๆเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเล่นอะไรโหดๆชอบมากเลยขึ้นไปเหวี่ยงเหวียงกรีดกรีดอย่างเงี้ยชอบ
เออ
แต่พอแบบว่าใกล้30เข้าไปทุกทีก็จะรู้สึกแบบโอ๊ยไม่ไหวอะเห็นแล้วก็จะอ้วกแล้วตาลาย <laughs> แก่
เออตอนนี้แบบไม่อยากเล่นแล้วอะรู้สึกว่าแบบนิดๆหน่อยๆพอม้าหมุนก็ได้อะ
เออเออใช่ขอกลับไปเล่นแบบม้าหมุนแค่อีที่มันเป็นถ้วยหมุนหมุนอะก็รู้สึกจะอ้วกเหมือนกันนะ
เออ
เล่นไม่ได้ <laughs> กากมากจริงๆพวกเรา
แล้วเธอหาข่าวอะไรมาบ้างไหมวันนี้มาพูดคุย
ก็มีข่าวเล็กน้อย คือไม่ได้อ่านข่าวญี่ปุ่นอะเพราะว่าไม่มีเวลาเปิดนะ แต่ว่าไปเห็นของเพจจ่าดราม่าแอดดิก <laughs> เอองงละสิว่ามันเกี่ยวอะไรกับญี่ปุ่นใช่ไหม คือเห็นจ่าเขาแชร์ไอ้ที่มันเป็นภาพของ Uniqlo Thailand อะที่แบบว่าเปิดตัวคอลเลกชันใหม่
อ๋อ
แบบเป็น summer อะไรเงี้ยแล้วคือแบบ
เออเออ
มันเป็นชุดที่ เรียกว่าอะไรมินิมอลเหรอ เป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลอะเสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นประมาณนั้นอะแต่คือแบบคอมเมนต์ก็คือไปในทางเดียวกันนะว่า มันเหมือนนักโทษ <laughs> นักโทษของไทยอะคือแบบว่านี่คือแบบวิจัยแล้วก็พัฒนาของยูนิโคจากปารีสเลยนะเขาออกแบบเลยนะ หรือจริงๆเขามาดูงานที่ไทยก่อน
ชุดนี้ใส่สบายเงี้ยหรอลมโกรก
ก็จริงนะคือแบบว่าโอ้โหอุตส่าห์เลือกใช้แบบโทนสีเขียวใบเชส สีเขียวตุ่น
ไม่แล้วมันไม่มีสีอื่นนอกจากสีน้ำตาลหรอ
เอออะไรไม่รู้สีกากีคือไปไปมามากลายเป็นนักโทษไทยเฉยเลยนะ ไม่ไหวมันจะขายออกไหมอะ
ถ้าเราซื้อแต่เสื้อแล้วก็ใส่กางเกงสีดำมันก็จะไม่เหมือนแล้วไง <laughs> คือจะไปใส่สีเดียวกันทำไมล่ะ
ตลกที่คอมเมนต์ไปในทางเดียวกันว่าแบบอยู่แดนไหนมีกำไรไหม เออคือแบบประเด็นคือนายแบบอะก็แบบเหมือนตัดผมแบบเกรียนๆด้วยไงคือมันยิ่งเหมือนเข้าไปใหญ่อะ
หรือเขาตั้งใจอะหรือเขาตั้งใจแบบรู้ว่ามันจะกลายเป็นไวรัลได้
เออไม่รู้เหมือนกันอะไม่เข้าใจว่าแฟชั่นนี้ได้แต่ใดมา
โอ้ยถ้าเขาตั้งใจนี่คือแบบเรียกว่าการตลาดเก่งมากเลยทำให้คนแบบแชร์แน่นอน
อะแล้วข่าวของเธอล่ะเธอหาอะไรมาอีกบ้างฉันโหฉันไม่ได้หาอะไรเลยจริงๆวันนี้
คือมันก็เป็นข่าวที่โด่งดังในโซเชียลมีเดียของไทยมากๆเลยในช่วงแบบสองสามวันมาเนี้ยก็คือข่าวว่า
อะไรเอ่ย
คนไทยเตรียมโดนยกเลิกฟรีวีซ่าท่องเที่ยวญี่ปุ่น15วัน
ไว้มาจากไหนข่าวนี้
เออคือมันก็คือเริ่มต้นมันมีแบบเพจอะไรไม่รู้เหมือนกันอะจำไม่ได้แล้วว่าเขามาโพสต์ไว้
อืม
แต่ว่าสรุปสุดท้ายอะเหมือนไปอ่านอีกทีนึงจากเพจคุณกิฟจังนั่งเล่าอะเขาจะมีคนที่แบบเป็นคนให้สัมภาษณ์
อืม
มาบอกว่าจริงๆแล้วเขาพูดอะไรกับข่าวไป
อ๋อ
คือก็ไปอ่านตรงคอมเมนต์นั้นแหละ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาอะให้สัมภาษณ์แบบเป็นกลางๆอะว่าแบบที่ญี่ปุ่นเขาจะพิจารณาเรื่องการแบบยกเลิกวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผีน้อยไทยอะมันมีเพิ่มขึ้นทุกๆปี
เออเยอะเนาะ
ใช่แบบในปีเนี้ยมันก็แบบเพิ่มขึ้นจาก9,000เป็น10,000คนอย่างเงี้ยมันก็คือเยอะมาก
อืม
ซึ่งจริงๆแล้ววีซ่าที่ฟรีวีซ่ามันจะหมดอายุตอนปี68อยู่แล้วคือเขาก็จะพิจารณาเป็นปีๆต่อไปอะ
อ๋อว่าแบบฟรีถึงเมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะมีกำหนดไว้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แค่แบบจดสมมติถึงปี68แล้วเขาจะต่อให้เราไปอีกกี่ปีก็เรื่องเขาก็ต้องพิจารณาไงซึ่งเขาบอกว่าการพิจารณาก็คือจะมีเรื่องของผีน้อยเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งไม่ใช่แบบว่าจะยกเลิกทันทีอะนะคือมันก็เป็นแบบเรื่องที่ตอนแรกมันฮือฮาไงเพราะว่าแบบเฮ้ย
อืม อืม อืม
ปีหน้าจะยกเลิกแล้วหรอคือตกใจกันหมดเลยอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆก็คือมันยังเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาต่อไปว่าถ้าทางรัฐบาลไทยจะต้องมีการแก้ปัญหาเรื่องผีน้อยให้ลดลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเป็นผลต่อการพิจารณาเรื่องวีซ่าหลังจากปี 68 เป็นต้นไป ซึ่งเรื่องปัญหาผีน้อยก็แบบทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นนะเนาะ
จริงแล้วคือแบบเกาหลีอะเขาดูตมเขาเข้มข้นป่ะ
เข้มข้นเกินอันนั้นอะ
เข้มข้นเกินจนคนไปเที่ยวก็ลำบากไปด้วยแต่ว่าญี่ปุ่นอะวันนี้ที่ฉันผ่านตมเข้ามาจากมาเก๊าเข้ามาใช่ปะ
จริง อืม
รู้สึกว่ามันผ่านเข้ามาง่ายๆมากเลยอะแค่แบบทำ Visit Japan สแกนสแกนแล้วก็เออตมไม่ถามไม่พูดอะไรกับฉันเลยบางคนที่ฉันแบบรู้สึกว่าคนนี้ผีน้อยหรือเปล่านะอะไรเขาก็ผ่านออกมาง่ายๆเลยก็ไม่แปลกใจอะว่าทำไมถึงแบบจำนวนมันเพิ่มขึ้น
อืม อืมญี่ปุ่นก็ welcome เกิน
ใช่ โอ้ยบางคนนี่แบบว่าคือคุณป้าอย่างเงี้ยเป็นคนจีนมาเก๊าเนี่ยแหละ Visit Japan ก็ไม่ได้ทำมา เขียนใบตมก็ไม่เขียน
อืม
แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องด้วยอะ no English ทุกอย่างเลยสุดท้ายตมก็เขียนให้รู้ปะ
อ้าว
เออคือตมใจดีมากแบบเป็นผู้ชายหน่อมแนมอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบว่าเขียนให้หมดเลยทำให้ทุกอย่างเชิญเข้าครับ
ใจดีสุดๆอะ
เนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบตมเกาหลีก็คงแบบว่าไปทำไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้า
แต่ว่าไม่ใช่ว่าตมญี่ปุ่นเขาจะแบบไม่เคร่งขนาดนั้นคือฉันยังเคยติดตมญี่ปุ่นไงใช่ไหม <laughs> ถ้าใครแบบเคยจำได้ก็ไปดูในคลิปก่อนๆเนาะเรื่องติดตมเนี่ย
เออคลิปพี่เอกด้วยนะ
อืม แต่ว่าคือถ้าเราแบบว่าเราบริสุทธิ์ใจจริงๆเรามีแผนการท่องเที่ยวเรามีแบบการจองโรงแรมการจองสวนสนุกอะไรเงี้ยแบบคือมันมีหลักฐานทุกอย่างว่าเรามาเที่ยวอะ
อืม
ยังไงเราก็ผ่านอะคือถ้าเราไปเที่ยวจริงๆอะยังไงมันก็ผ่านอะไม่ว่าเราจะทำตัวแปลกแค่ไหนเลยอะ
ก็จริง
<laughs> ตอนนั้นก็คือแปลกจริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ผ่านเพราะเรามาเที่ยวจริงๆไง
อืม แต่ว่าถ้าที่เกาหลีอะมีหลักฐานการจองนู่นนี่นั่นก็ไม่ให้ผ่านอยู่ดีป่ะ
ใช่เหมือนที่อ่านใน Twitter ที่เขามาแชร์กันอะว่าแบบทำไมแบบไม่ผ่านถามถึงกระทั่งว่าที่พักปลูกต้นไม้กี่ต้นอย่างเงี้ยแบบ
<laughs> ฮะ
ตลกไหมอะคือ
อันนั้นกวนละ
เอออันนั้นคือแบบมันถามเพื่อตั้งใจให้เราตอบไม่ได้เราจะได้แบบตกไปหรือเปล่าเพราะแบบเหมือนเคยอ่านอะที่มันมีคนที่เขาจะไปเที่ยวเกาหลีอะเขาก็ตอบได้หมดเลยนะว่าพักที่ไหนเดินทางยังไงเพราะว่าเขาเป็นคนทำทริปไงแต่ดันมาแบบตายที่คำถามว่า
อืม เออ
ที่พักหน้าที่พักมีต้นไม้กี่ต้น แบบ ถามจริงควรหรือเปล่าแบบ
มันกวนอ่ะ
คือตอบไปแล้วคุณจะรู้หรอว่าที่พักนั้นมีต้นไม้กี่ต้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่กล้าไปเกาหลีเลยอะ
เออ จริง ตลก ไม่ไปอะไม่ไปอีกแล้วอะคือรู้สึกว่าแต่ก่อนอะอยากไปเพราะว่าอยากไปกินอาหารเกาหลีแบบอยากไปดูบรรยากาศอากาศเย็นๆแล้วเนี่ยแต่ตอนเนี้ยคืออาหารเกาหลีมันก็หาสามารถหาซื้อได้ทุกที่อะ ในไทยในญี่ปุ่นอะไรแล้วก็มีหมดเลย ก็รู้สึกว่าเออมันไม่จำเป็นจะต้องไปถึงเกาหลีหรือเปล่านะ
คือฉันน่ะอยากไปเกาหลีเพราะว่าอยากไปหาเพื่อนไม่ได้เจอเพื่อนมา5 ปีแล้ว
บอกให้เพื่อนมาไทยมา
เหมือนตอนนั้นอะก่อนที่เราจะกลับญี่ปุ่นอะก็จะแวะไปเกาหลีก่อนแล้วค่อยกลับไทยอะปรากฏว่ามันโควิดไง
อืม
ก็เลยแบบต้องยกเลิกไฟทุกอย่างแล้วก็บินกลับไทยเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้ไปอีกเลย
ดวงคนไม่ได้จะเที่ยวไงแล้วเธอเตรียมตัวมาญี่ปุ่นยัง
ในครั้งนั้นนะนะ ยังเลยนี่คือทุกวันนี้ยังคงนั่งปั่นงานอยู่
ใกล้ละ 5 วันสุดท้ายนะรีบเคลียร์
5 วันอะไรอีก3 วันสิเออเดี๋ยวเนี่ยต้องจัดกระเป๋าเดินทางแล้วเนี่ยมาถามไงว่าต้องใส่เตรียมเสื้อผ้าอะไรไปบ้างเพราะว่าไม่รู้ว่าหนาวขนาดไหน
ก็เตรียมเหมือนเดิมแหละเสื้อไหมพรมอะไรมาแล้วก็เอาเสื้อคลุมมาสักอันหนึ่งโค้ทใส่มา
เอาไป10 ตัวเลยได้ป่ะ10 วันอะ
ก็เวอร์ไป จะแฟชั่นโชว์หรอ
<laughs> มี มีไม่ถึงหรอกมีไม่ถึงมีโค้ทอยู่แค่สองสามตัวใส่วนไป
เนี่ยฉันยิ่งมีน้อยเลยเพราะว่าแค่ไอ้โค้ทหนาๆที่จะใส่ไปคูชิโร่ก็คือเต็ม
ก็นี่ไงก็เดี๋ยวเอาไปแลกๆกันใส่จะได้แบบมีความหลากหลายในการแต่งตัว
เออแล้วเราก็ถ่ายรูปเดียว นี่ก็ไม่รู้ละว่าเราแลกกันใส่
เออ
ดีนะใส่เท่ากัน
ไม่ฉันสูงกว่าต้อง10 เซนไม่ต้องเลยโค้ทฉันก็คือแบบคุมเข่าโค้ทเธอก็คือจะแบบถึงตาตุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยลาย บ้าบอโค้ดเขาก็ผลิตมาเหมือนๆกันนั่นแหละโว้ย อ่ะปิดท้ายคลิปดีกว่าวันนี้ไม่ค่อยมีข่าวอะไร จริงๆมันคงมีข่าวแหละแต่ว่าเราไม่ว่างหานะคะ
ปิดท้ายวันนี้ก็เป็นเรื่องซีรีส์ญี่ปุ่นแนะนำซีรีส์ญี่ปุ่นเหมือนเดิมวันนี้เป็นเรื่องอะไรดี
วันนี้ก็เป็นเรื่องอันนี้ดีกว่าฉันมั่นใจว่าเธอดูจบแล้วแน่นอนอันนี้ฉันก็ดูจบแล้วเหมือนกันนะ
อะไรอ่ะ
ชื่อเรื่องอิชิโกโตะฮาเนโอะ
ฉันยังดูไม่จบเลยฉันดูไปถึงตอน8
อ้าวเหรอ ว้าย เรื่องนี้นานแล้วนะเธอมันเข้า Netflix นานมากแล้วที่ญี่ปุ่นอะคือมันฉายตั้งแต่เป็นซีซั่นฤดูร้อนของปี2022เลย นานมาก2ปีที่แล้ว
อ่ะเป็นไง
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า อิชิดะโชโกะเออแล้วมันก็เลยเรียกรวมชื่อตัวเองเป็นอิชิโกะแทน <laughs> ก็เป็นนางเอกของเรื่องเนาะตัวเอกของเรื่องก็เป็นแบบสาวมุ่งมั่นจบคณะนิติศาสตร์มโตไดนี่เก่งมากเลยนะแต่ว่าสอบเนติไม่ผ่านมา4ครั้งแล้ว
อืม
ก็แบบเหมือนเปิดสำนักงานแบบช่วยพ่อที่เป็นทนายเนาะแต่ว่าตัวเองยังไม่สามารถเป็นทนายได้ไงเพราะว่ายังสอบไม่ผ่านใช่ปะล่ะก็เลยมีทนายอีกคนนึงอ่ะก็คือชื่อฮาเนโอกะโยชิโอะมันก็เลยเรียกตัวเองว่าฮาเนโอะ
อืม เออ
ชื่อนามสกุลมารวมกันเนาะ
เออ
ก็เป็นทนายหนุ่มไฟแรงที่แบบว่าจบแค่มปลายนะแต่สอบเนติครั้งเดียวผ่าน
โอ้โห
ซึ่งก็คือเขามีความสามารถพิเศษบางอย่างแหละในการแบบจำทุกอย่างได้โดยที่แบบอ่านครั้งเดียวอะไรมาเนี้ยก็เลยแบบทำให้สอบผ่านนะเนาะนิสัยของสองคนเนี้ยก็แบบว่าตรงข้ามกันมากเลยแล้วก็ออกไปสืบคดีว่าความต่าง
ซึ่งคดีที่แบบในเรื่องส่วนใหญ่มันจะเป็นคดีที่แบบเล็กๆสามารถเจอได้ในชีวิตประจำวัน
ๆอืม
เออมันจะไม่ใช่คดีแบบฆาตกรรมใหญ่โตที่แบบเห็นในหนังสืบสวนสอบสวนญี่ปุ่นหลายๆเรื่องเนาะเรื่องนี้มันจะเป็นเน้นแบบใกล้ชิดกับชีวิตเราจริงๆอะอย่างเช่นสมมติว่าต้นไม้ที่เราปลูกอยู่ริมรั้วบ้านอะแล้วกิ่งไม้มันไปอยู่อีกบ้านหนึ่งอะเออแล้วเขาก็เกิดการทะเลาะกันเรื่องแบบใบไม้ตกไปบ้านนู้นจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออในเมืองไทยก็มีเกิดอะไรเรื่องแบบนี้เนาะ
เออ อืม อืมฉันชอบไอ้คดีของน่าจะตอนที่สี่มั้ง ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าผู้หญิงอ่ะขี่สกูตเตอร์แล้วก็ไปชน
อ๋อ
แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่สุดท้ายอ่ะก็คือเข้าโรงพยาบาลแล้วก็แบบไปฟ้องเขา
เออ
เออว่าแบบชนแล้วไม่ช่วยอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนต้องแบบสืบสืบนิดนึงว่าเออไปดูวงจรปิดว่าเขาช่วยไหมหรือไม่ช่วยจริงๆหรือแบบใครพูดปดพูดอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วคือมันซึ้งที่แบบว่าไอตัวพี่สาวของคนที่ชนอ่ะก็แบบ พยายามมากเลยทั้งที่แบบตัวเองตาบอดอย่างเงี้ย
เออเออดูแล้วจะร้องไห้
เออแบบช่วยน้อง เออฉันดูตอนนั้นแล้วฉันแบบเออร้องไห้เลยอ่ะ ดีมากอะตอนนั้นก็นั่นแหละมันจะเป็นแบบคดีง่ายๆเนาะแบบแค่ขี่ชนขี่สกูตเตอร์ชนใบไม้ตกไปข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นก็คิดว่ามันใกล้ชิดกับ ในชีวิตประจำวันพวกเราดีแบบเออถ้าเกิดมีคดีอย่างนี้ขึ้นมาก็เราน่าจะถึงขั้นต้องปรึกษาทนายไหม
ปรึกษาได้ไงเรามีทนายประจำตระกูลอยู่ไงใช่ไหม
โอ้ยเวอร์มากก็แค่อาเราเนาะเป็นทนาย เออคือมันปรึกษาได้แต่ว่าถ้าจะฟ้องจริงจังเรียกเงินเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเกินกว่าเหตุไปนิดนึงเนาะบางอย่าง
บางอย่างแบบเราคุยกันเคลียร์กันให้จบมันก็ง่ายกว่าไงแต่ถ้าแบบมันผิดกฎหมายจริงจังแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็นะ
แต่ก็ชอบเรื่องนี้ตรงที่ตัวเอกผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะก็คือแบบเหมือนเป็น partner กันจริงๆอ่ะสุดท้ายก็คือแบบ
อ้าวเธอจะ spoil ฉันเหรอเธอจะ spoil ฉันเหรอฉันถึงตอน8เองนะ
อ้าว อะเธอดูไปละกัน
แหมแต่ฉันก็พอรู้ฉันพอจะรู้เพราะว่าซีรีส์ญี่ปุ่นส่วนใหญ่อะมันจะไม่ค่อยมีแบบเส้นเรื่องความรักเข้ามาเอี่ยวเท่าไหร่มันจะเป็นแบบความเป็นคู่หูความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือ มันไม่ต้องแบบเน้นเรื่องรักมันก็สนุกได้อะไรอย่างเงี้ยเออคนมันก็สามารถชอบดูได้
ใช่ คือมันไม่ได้แบบไปแนวทางรักไง แต่ว่าใครที่แบบอยากจะจิ้นก็จิ้นไป แต่ว่ามันก็มีคู่จริงอยู่ในเรื่องแค่นั้น
เออ
<laughs> ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบนักแสดงนะคะ อาริมูระคาซึมิกับนากามูระโทโมยะ แล้วก็มีอากาโซเอจินะคะ ก็สามารถไปติดตามชมได้ ในไหนคะ
ที่ Netflix ชื่อเรื่องอะไรนะอีกรอบหนึ่ง
อิชิโกะโตะฮาเนะเหมือนว่าภาษาไทยมันก็คือใช้ชื่ออิชิโกะกับฮาเนโอะเออพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลย
คือตอนเนี้ยอัดตอนแบบ3 ทุ่มอ่ะเราจะลงวันพรุ่งนี้ตอน11:45แล้วเราต้องไปตัดตอนนี้แล้วก็คือเห็นแมวอ่ะนอนอยู่ตรงหน้าเลยมันดูหลับสบายมากอ่ะแบบโอ้ฉันก็เริ่มง่วงแล้วนะ
เออ มันตบหางตบหางไปเรื่อยๆละ ฟังพวกเราบ่นจนแบบว่าหลับไปแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงไม่มีเนาะใช่ไหมไดซุกิเจทอ
เออใช่ต้องแจ้งก่อนว่าสัปดาห์หน้าทั้งสองคนจะไปอยู่ญี่ปุ่นด้วยกันแล้วเราคงไม่ต้องเหงาเหงาโทรคุยกันแล้วแหละ นะสัปดาห์หน้า
เออ มันผิดธีมไง
ก็สัปดาห์หน้าก็จะงดทอล์กไปก่อน1วีคก็เจอกันใหม่แบบปลายเดือนปะ
ก็ให้ทุกคนรอติดตามนะคะว่าพวกเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นที่ไหนบ้าง เราจะพยายามทยอย พอกลับมาปุ๊บจะทยอยตัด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  <laughs> แล้วก็ลง <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ให้กำลังใจพวกเรากันได้นะจ๊ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
大好き。